ตายังตุยอยู่เลยเพิ่งตื่นค่ะ ตอนนี้น้องนาชากำลังจะกินข้าวเช้า แม่บีลองซื้อฟักแม้วมาให้น้องนาชากิน เอามาต้มจืด แล้วเมื่อวานถ่ายทอดสดพี่ๆบอกว่าผัดใส่ไข่ก็อร่อยก็เลยทำ ดูสิว่าครั้งแรกในชีวิตของน้องนาทัชชากับแม่บีจะเป็นยังไงของแม่บีกินแล้วอร่อยมาก ตอนนี้เป็นน้องนาทัชชา น้องนาทัชชาตื่นแปดโมง คุณล้างหน้าแล้วใช่ไหมแปรงฟันยัง กินเสร็จแล้วไปแปรงฟันนะ อ่ะจัดการ เข้าปากแล้วเข้าปากจะเข้าปากแล้ว อาจจะเข้าปากแล้ว
ถ้าไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย กินห้ามมีเสียงดังด้วยนะ อ่ะเร็วๆเดี๋ยวไม่ร้อน เข้าปากแล้วครับ อ่ะเลอะเข้าปากเลอะเลอะเป็นไง อันนี้กินหนูกินอันไหนในชามหรือว่าในต้มจืด ผักอะในต้มจืดหรือในนู้นมาม่าไม่ได้ดู อร่อยใช่ไหม
อย่างนี้
อ่าในนั้นก็อร่อยนั้นผัดใส่ไข่ พี่ๆบอกมา พี่ๆแฟนคลับเธอบอกมาว่าผัดใส่ไข่ก็อร่อย ไข่มันเค็มคุณต้องกินข้าวด้วยอ่ะต้มจืดมั่ง
อันนี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนคนละแบบซุปอร่อยนะมามาซื้อน้ำต้มซุปไก่มาให้เธอใส่ลงไปด้วย ซุปไก่ที่มามาทำต้มนูดเดิลอะหมูก็อร่อยหนูลองกินเด็หมูไม่เหนียวเนี่ยลองหมูสับเออลองเด็กินต้องมีชำเลืองมองแม่ แล้วบอกว่าชอบไหมไม่ชอบช้อนหลังก็ได้ไม่ต้องใส่ว่าไงคะชอบปะชอบโอเคเอาผักมั่งผักต้มซุปเธอชอบแน่เพราะมามาทำตามที่เธอชอบที่เธอชอบกินกับนูดเดิลชอบกินกับต้มจืดหมดแล้วเมื่อวานมามาซื้อมาสองลูกเองเอามาผัดใส่ไข่ลูกนึงแล้วก็เอามาต้มจืดลูกนึงเพราะเธอต้มจืดเธอชอบกินต้มจืดแต่ผัดใส่ไข่นี่ทำตามพี่ๆเขาบอกเดี๋ยวมามาจะซื้อมาอีกซื้อมาแกงแต่แกงหนูกินไม่ได้มันเผ็ด อยู่ในต้มจืดกันในผักผัดไข่เนี่ยอร่อยกว่ากัน
ต้มจืด
ต้มจืด หนูชอบมากกว่าเหรอ แต่ก็ต้องกินให้หมดนะเสียดาย เป็นไงคะพูดสิอร่อยไหม อร่อย ได้แล้วหนึ่งเมนูวันหลังไป ซื้อมาอีก ลูกฟักแม้วเขาเรียกลูกฟักแม้ว